วันนี้เราจะมาแกะพัสดุครับผม จาก คาโดคาวะ มันจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
ถ่ายทุกการกระทำมาจดไว้ในช่องให้ใจร้อนชนแรงบันดาลใจกับ Unknown Party Here we go Unknown Party.
กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เดี๋ยวเราก็รู้ครับผมว่าอะไรมา ตรงนี้มันมีชื่อนะครับผม เดี๋ยวต้องขอปิดเอาไว้ แฟบนี่ คุณไม่ได้รู้ชื่อผมหรอกครับผม แฟบ มา โอ้โหอย่างเยอะ นี่มันอะไรกัน อันนี้ใบเสร็จ เรามาดูกันครับผมว่ามีอะไรมาบ้าง เขาก็ห่อมาแน่นมาก อันนี้น่าจะสั่งตรงนะ เพราะว่าในมันไม่ขึ้น สั่งจนลืมไปแล้วด้วย พวกนี้มันเป็นพวก pre-order โอ้มาดูกันที่กล่องแรก ชึบชึบโอ้ยหนักโอ้โหโอ้โหชีวิต survival บนเกาะสองเล่มนี่โอเค อันนี้เป็นเล่ม3เล่ม4นะ นี่อันนี้ Honey Trap เล่ม2แถม standee นี่ standee แบบแต่งตัวได้ มันเห็นชัดไหมวะ แล้วก็นี่ สังเวียนเถื่อนดู standee ยังสวยซื้อเพราะของแถมยังล้วนๆเลยครับผม อันนี้เล่ม2 มาดูชิ้นต่อไป อันนี้คือ อะไร มีปฏิทิน ปฏิทิน อ๋อ นี่ ปฏิทินอาเรีย อาเรีย คุณหนูอาเรีย สวยนะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ แจมโบแจมโบ อันนี้คือเรื่องอะไร หนังสือแห่งความลับครับผม หนังสือแห่งความลับเรามาดูกันว่ามันคือเรื่องอะไร สั่งจนลืม แฟบโอ้โห หนุ่มน้อยผู้กล้ากับบรรดาพี่สาวเมดอันนี้ใครอยากรู้เนื้อเรื่องผมมีรีวิวไปหมดแล้วครับเพราะส่วนใหญ่เป็นเล่มต่อนี่2เล่ม มีเล่ม2เล่ม3เป็นเล่มต่อ ใครอยากรู้เนื้อเรื่องอะไรไอ้พวกหนังสือที่แกะๆมันเนี่ยเป็นเล่มต่อหมดเลยนะผมมีรีวิวไว้ในช่วงเล่มนี้ดีหมายหมดแล้วนะครับผม ใครอยากรู้ลองไปย้อนดูกันนะจ๊ะ และสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บ นี่เรื่องนี้ เซียนเกมตัวฉกาจจุติผงาดในเกมจีบสาว นี่ครับผม เดี๋ยว เรื่องนี้ไม่เคยทำรีวิว เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเนื้อหามันสมควรแก่การรีวิวไหม ตัวนี้ก็จะมีตัวแถมตัวแผ่นรองเมาส์ ปกพิเศษ โปสการ์ด clear card แล้วก็หนังสือเล่ม2ไม่คุ้มเพราะว่าน่าจะหาเล่มหนึ่งไม่เจอเลยยังไม่ได้ทำรีวิว เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม รอบนี้ไปก่อนละจ้า พีจนลืมไปเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไปครับผม